กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอทำตามที่คุณผู้ชมเรียกร้องกันมาว่าให้จัดลำดับตัวละครผู้หญิงในซีรีส์ Dark Souls แล้วก็ Bloodborne ซึ่งผมขออนุญาตทำเฉพาะ Dark Souls แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครนั้นค่อนข้างจะเยอะมาก โดยในวันที่ผมตัดสินใจทำตอนนี้ผมมีข่าวร้ายก็คือผมลบวิดีโอทั้งหมดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของ Dark Souls และ Bloodborne เพราะว่าฮาร์ดดิสก์เริ่มขึ้นสีแดงไปเรียบร้อยก็ต้องลบออกไปเพื่อทำเกมใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ผมจึงไปก๊อปมาจาก channel ต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการทำ episode นี้ โดย channel ที่ผมถือวิสาสะไปก๊อปของเขาก็จะมีรายชื่อตามที่ขึ้นมาดังนี้ครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยกับสุดยอดตัวละครฝ่ายหญิงที่เป็นที่สุดในซีรีส์ Dark Souls ทั้ง สาม ภาคว่าจะมีใครกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับตำแหน่งแรกผมขอยกให้เป็น สาม อันดับตัวละครหญิงที่ชีวิตรันทดที่สุด โดยเริ่มต้นจากอันดับ สาม ได้แก่ Lord Sinner เธอคือหนึ่งในบอสของ Dark Souls ภาค สอง จากข้อมูลบอกว่าเธอกลายเป็น Undead และขังตัวเองไว้ในหอคอย Sinner Rise ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Lost Bastille ทว่าเหตุผลที่เธอขังตัวเองเอาไว้ก็คือในอดีต เธอพยายามจุดไฟ The First Flame ขึ้นมาอีกครั้ง ทว่าเกิดความผิดพลาดทำให้ส่งผลร้ายแรงตามมา เธอจึงรู้สึกผิดในการกระทำโดยสุดท้าย เธอตัดสินใจลงโทษตัวเองโดยการจองจำตัวเธอไว้ในหอคอยแห่งนี้ อันดับที่สองก็คืออดีตชาติของ Lord Sinner นั่นก็คือแม่มดแห่งไอซาลิสครับ ต้องบอกว่าหลังสงครามที่ชนะมังกรโบราณ มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเหล่ายักษ์ผนึกกำลังกันและเอาชนะบอสใหญ่ของยุคได้ แน่นอนว่าหลังสงครามจบลงมันคือยุคแห่งไฟ ยุคแห่งผู้ชนะสงครามอันรุ่งโรจน์ แต่อยู่ดีไม่ว่าดี ไฟที่เป็นขุมกำลังของพวกเขาเริ่มอ่อนแสง แม่มดไอซาลิสที่อยู่ในสถานะฟินกับอำนาจและยุคของตนเองอยู่ดันไปเล่นกับไฟ พยายามจุดมันขึ้นมาใหม่ ตูมเดียวเลิกกลายเป็น Base of Chaos ล่มสลายไปพร้อมๆกับอาณาจักรของเธอ และอันดับที่หนึ่งที่ผมยกให้เป็นสุดยอดแม่หญิงผู้มีชีวิตรันทดสุดๆของจักรวาล Dark Souls นั่นก็คือเจ้าหญิงดัสแห่งอูลาซิลครับ องค์หญิงตกยากที่ติดอยู่ในคริสตัลโกเลมเฝ้าดูอาณาจักรของตนถูกความมืดของ The Abyss ครอบงำ คนที่เธอรู้จักเพื่อนฝูงญาติพี่น้องล้มตาย คิดดูครับว่าชีวิตมันน่าอนาถขนาดไหน แถมยังถูกพาข้ามเวลามาอีก กินนอนขี้เยี่ยวอยู่ในคริสตัลโกเลมชีวิตแม่งรันทดเกินครับคุณผู้ชม
Then I shout, engrave my signature. If thou art in need, pray summon me from my signature. It seems that my time is done. May the great flames guide thee.
ตำแหน่งที่สองที่จะยกมาพูดก็คือสุดยอดตัวละครหญิงที่น่าเกรงขามที่สุด ซึ่งตำแหน่งนี้ผมบอกเลยครับว่าพอคิดตำแหน่งขึ้นมา ในหัวผมมันผุดขึ้นมาแค่คนเดียวเลย ซึ่งเธอก็คือราชินีนาชันดราครับ หญิงสาวที่เดินทางมายังอาณาจักรแดรงเลกจนได้กลายเป็นราชินีเคียงข้างกษัตริย์เวนดริก เมื่อคำสาป undead คืบคลานเข้ามา เธอหลอกให้เวนดริกทำสงครามกับเผ่ายักษ์จนนำพาให้เกิดสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์ และนำพาแดรงเลกสู่การล่มสลายลงในที่สุดนอกจากนี้อดีตชาติของเธอก็คือเศษเสี้ยวหนึ่งของวิญญาณแมนัสที่มาเกิดใหม่อีกครั้งนั่นเองครับ
Brave undead, you have proven yourself to me. Now, be one with the dark.
ตำแหน่งถัดไปคือสุดยอดสาวๆขวัญใจเกมเมอร์สายโอตาคุ ซึ่งผมจัดให้ สาม อันดับเช่นกัน ซึ่งอันดับที่ สาม ที่ได้ตำแหน่งนี้ไปก็คือ Crossbreed Priscilla สาวน้อยขาวโอโม่ท่ามกลางหิมะแห่งดินแดนภาพวาด ครึ่งหนึ่งของสายเลือดของเธอคือมังกร และค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเขาคนนั้นก็คือมังกรไร้เกล็ดซีด ทว่ามารดาของเธอเป็นใครนั้นไม่มีหลักฐานชัดเจนครับ อันดับที่สองก็คือ Firekeeper ประจำภาคสามครับ การรู้จักกับเธอก็เสมือนดูหนังเรื่องกวนมึนโฮ เพราะตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมครบทั้งสี่แบบ คุยดีๆก็แล้วกระทืบก็แล้ว เธอก็ไม่ยอมบอกชื่อเราสักทีครับ และถึงแม้ว่าด้วยหน้าที่การงานคือการเฝ้ากองไฟของเธอ ทำให้เธอต้องละทิ้งดวงตาของตัวเองไป เธอก็ยังเป็นขวัญใจเกมเมอร์หลายๆคนอยู่ดีครับ และอันดับที่หนึ่งนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ เธอก็คือ Emerald Herald หรือว่าชื่อจริงของเธอก็คือชานาลอตนั่นเองครับ ไม่มีอะไรจะพูดมาก เพราะว่าเธอชนะด้วยการที่มีฉาก ซี จี cutscene เป็นของตัวเอง กับท่านั่งชิลๆของเธอ มันทำให้หนุ่มๆสายโอตาคุใจละลายไปตามๆกัน แต่เสน่ห์ของเธอคือภูมิหลังของเธอนั้นเป็นความลับจริงๆ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือคนทำเกมภาคนี้อาจไม่เน้นเนื้อหา กูทำให้คลุมเครือไว้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันก็เป็นได้ครับและสิ่งที่เรารู้เพียงไม่กี่อย่างที่เกี่ยวกับเธอก็คือ เธอเป็นผลพวงจากการทดลองให้กำเนิดมนุษย์ที่มีสายเลือดของมังกร จากทฤษฎีที่ว่ามังกรโบราณเท่านั้นที่จะต่อต้านคำสาป undead ได้ แถมเธอยังเป็น Firekeeper ของเกมภาคสองอีกด้วยครับ และตำแหน่งสุดท้ายที่อยากให้กับสาวๆแห่ง Dark Souls ก็คือตำแหน่งสาวสายแอบ หรือก็คือตัวละครหญิงที่ความลับของเธอยังไม่ถูกเปิดเผย หรือว่ามันมีความคลุมเครือค่อนข้างมาก แน่นอนว่าชานาลอตก็อยู่ในกลุ่มนี้ แต่ผมพูดถึงเธอไปแล้วก็ขอผ่านไปแล้วกันครับ โดยผมมีตำแหน่งนี้ให้กับสามท่านเช่นกัน โดยคนที่ได้อันดับสามไปก็คือ Dancer of the Boreal Valley หญิงสาวนักเต้นรูปร่างไซส์เดียวกับเผ่ายักษ์แบบกวินและกวินเวีย เธอเฝ้าโถงพระราชวังโลทริกเอาไว้ ทว่าความลับของเธอนั้นมีความเกี่ยวข้องกับกวินเวียอย่างมาก แต่แท้จริงแล้วเธอจะเป็นใครกันแน่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดครับ อันดับที่สองก็คือ Rosaria Mother of Rebirth เธอเป็นหัวหน้า Covenant ซึ่งเราจะได้เจอเธอที่ Cathedral of the Deep บอกแค่นี้เลยครับว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเธอเลย แต่แอบบอกคุณผู้ชมสักนิดครับว่าผมลองไปค้นหาข้อมูลดู ก็พบว่าเธอนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอโนรันโดด้วยครับ และอันดับหนึ่งตำแหน่งสาวแห่งความลับผมขอยกให้กับเวลกาครับ เอาจริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลกาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย รู้แค่ว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับอีกากับโลกแห่งภาพวาดของอาเรียมิส และสิ่งที่ผมมั่นใจมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเธอเป็นเทพเจ้าแบบเดียวกับกวิน ทว่าเธอเป็นใครกันแน่ และเกี่ยวข้องกับจักรวาลดาร์คโซลยังไงต้องติดตามกันต่อไปครับ เอาล่ะเนื้อหาในส่วนของเรื่องราวตัวละครใน Dark Souls นั้นมีอีกหลายคนที่ยังเป็นความลับอยู่ แล้วก็มีอีกหลายทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละครกลุ่มนี้ ซึ่งผมตั้งใจว่าถ้ามีเวลาจะมาทำแยกคลิปให้ตามที่คุณผู้ชมขอมาครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าตอนนึงอาจจะมีเนื้อหาไม่ยาวมาก คือผมก็เกรงใจคุณผู้ชมนะว่าโห อุตส่าห์รอคลิปตั้งนาน แต่ว่ามาแค่ สาม นาที ห้า นาที แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทำจริงๆก็จัดให้ได้ครับ สรุปถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้นะ แล้วอยากรู้เรื่องของใครผมจะพยายามทำให้นะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ